จะกลัวกลัวสักหน่อยก็คนมันกลัวผีอยากให้เธอมาเป็นเพื่อนหน่อย อยากให้ดูแลฉันหน่อย
ผมมาดีนะครับคุณผี ถ้าเกิดว่าอยากได้บุญเนี่ยก็จะทำไปให้นะ แต่ว่า ช่วยออกมาคุยดีๆหน่อยได้ไหม แล้วพอคุยเสร็จอ่ะก็รีบไปเลยนะ นะคุณผีนะ ไม่มี ห้องน้ำล่ะ ห้องน้ำก็ไม่มี อีกทีสิ อีกทีก็ไม่มี โอ้ย ข้างในไม่มี ข้างบนก็ไม่มี ข้างนอกก็ไม่มี เฮ้ย หรือว่า ผีจะไปเกิดหมดแล้ว เฮ้ย ขอให้ผีไปแล้วไปรับอย่ากลับมาอีกเลยสาธุ โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ย ผี เฮ้ยผีหลอกเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยผีหลอกอย่ามาหลอกกันเลยโอ๊ย
ตาแล้วมึงจะเห็นกูเหรอ ฮะ
ไม่มีจริงๆด้วย สงสัยว่าตาฝาด ผีไม่มีในโลกหรอก
มีเว้ย
ผี เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปนะเว้ยไป บอกให้ไปไงไอ้บ้าไป ไป ไอ้ไป เฮ้ย
รอกว่างอะไรไหม
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วไอ้พวกผีบ้าเอาบ้านใช้ขึ้นมา
มึงจะแหกปากอะไรนักหนา
เฮ้ย
ในสน
จะไปไหนจะบ้าหรือไงไอ้สนมันเจอผีแล้วจนจะบ้าอยู่แล้ว
ดูดิพูดอยู่คนเดียวเห็นไหมน่ะ
เฮ้ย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 นี่พวกคุณต้องการอะไรอ่ะ ต้องการบุญหรือเปล่าถ้าเกิดว่าต้องการบุญเนี่ยเดี๋ยวทำบุญไปให้นะ
จะถามทำไมวะ อย่างมึง จะทำอะไรได้
ใจเย็น อย่างน้อย มันก็เคยช่วยเราไว้จากหมอผีอีกา
เออใช่ใช่อย่างน้อยเนี่ยผมก็เคยช่วยพวกคุณน่ะไม่ให้ลงหม้อนะ ก็น่าจะตอบแทนบุญคุณโดยการไปเกิดสักทีสิ
ไม่ กูยังไม่เจอคุณหลวงของกู กูไม่ไปไหนทั้งนั้น
ก็ไปหาคุณหลวงที่อื่นดิจะมาอยู่ที่นี่ทำไมเล่า
โง่หรือเปล่าเนี่ย ขนาดอยู่รวมกันหมอผีอีกายังจับลงหม้อเลย ถ้าแยกกันอ่ะ ก็เสร็จสิ
ฮะ จะให้คนกับผีอยู่รวมกันที่นี่ เห็นกันตัวเป็นๆจะๆแบบนี้ด้วยนะ ไม่ไหวมั้ง
ไหว
ดูจะเฮียเห็นนะ
อะไรของมันไม่รู้
ได้ยินไหมฮะ คุณสมบอกว่าเขาเห็นผีอยู่อ่ะ
ต้อง
บ้าเราแน่ๆเลยอ่ะ He's a crazy guy
ก็รีบไปช่วยเขาเอามาสิ
โอ้โห จะบ้าเลยครับในนั้นมันมีผีอ่ะจะเข้าไปตายไง
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
จัดการเองไม่ต้องห่วงขอบใจนะเอาไปไหนอ่ะ เฮ้ยแปลกบอกจัดการจะเดินไปทางนู้น
เอา โถ โอ๊ย
อะไร
ใครต่อยคาง
ไอ้โถ่ ข้ามชนโต๊ะไอ้เวรเฮ้ย
จะบ้าเลยเขาย่าเขาเยือนกัน
ไล่ผีเหรอ <laughs> อาตมาไล่ไม่เป็นหรอก คือมันไม่ใช่กิจของสงฆ์น่ะ
งั้นหลวงพ่อช่วยไปต่อรองกับผีได้ไหมคะให้ไปอยู่ที่อื่น ไม่งั้นอ่ะนายสนน่ะต้องโดนผีหลอกไปทั้งชาติแน่เลยค่ะ
นะคะหลวงพ่อ ถือว่าทำบุญโปรดสัตว์เถอะนะคะ
ไอ้สนเนี่ยมันเป็นคนนะโยม แต่ถ้าว่ามันเดือดร้อนจริงๆเนี่ย อาตมาไม่ช่วยก็คงจะไม่ได้อะนะ อาตมาจะลองดูแล้วกันนะแต่อาตมาไม่รับปากนะว่าจะคุยกับผีรู้เรื่องหรือเปล่า
ค่ะเอาเถอะค่ะรีบไปเถอะค่ะหลวงพ่อก่อนที่ในสนจะบ้าตายไปซะก่อน
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภิยาปชาโหนตุ ไปยังเนี่ย อยู่กันครบเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไปที่ชอบที่ชอบเลยนะเดี๋ยวจะแผ่เมตตาไปให้นะ ปล่อยไปเถอะ
ดูดิ ไอ้คุณตนนี่ถูกผีหลอกจนปลงแล้วมั้งนะฮะ สวดมนต์เป็นชั่วโมงแล้วอะ
สนเป็นไงบ้าง
โอ้ยมาถามได้ว่าสนเป็นไงนู่นเห็นไหมน่ะนั่งสวดมนต์หัวโดอยู่นู่นไหนบอกว่าจะช่วยแล้วหายไปไหนมาล่ะ
ฉันพาหลวงพ่อมา
อ้าว
ไหนอะไหนอะ
เอาหลวงพ่อหายไปไหนแล้วอะ
แค่ผีหลอกก็พอแล้วมาหลอกอะไรกันเองเนี่ย
โอ้ตาย
หยุดสร้างเวรสร้างกรรมกันได้แล้วโยมทั้งหลาย
หลวงพ่อ
ไปไหนกันมา
ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะหมวด
ครับ
แล้วเจอกันนะคะ
เดี๋ยวสิครับคุณโทนี่ พอดีเย็นนี้เนี่ยผมนัดคุณพิมพ์ดาวทานข้าวไว้ ผมเห็นว่าคุณโทนี่เป็นผู้กว้างขวางอยู่ที่นี่ รบกวนคุณโทนี่ช่วยแนะนำร้านอาหารดีๆสักร้านได้ไหมครับ ไม่เป็นไรครับ
ไอ้มณฑลกำลังออกไปนะ จัดการตามแผนอย่าให้พลาดเด็ดขาด
ช่วยนะครับ
วิญญาณเร่ร่อนยังอยู่ พลังพยาบาทของมัน ยังรอข้าอยู่
และคนที่มองเห็น เท่านั้นที่จะพาพวกโยมไปจากที่นี่ได้
ไม่นะ
ตอนกลางคืนมันวัง